สวัสดีค่ะมื้อนี้พาออกข้างนอกค่ะมื้อนี้พามาย่างตลาดปลา
เออยัง
ตลาดปลานะคะมื้อนี้อากาศกะสามถึงสี่องศาฝนตกค่ะฝนตกเบิ่งบรรยากาศข้างนอกมื้อนี้มาตลาดปลาเนาะ มาย่างตลาดปลานำกัน อ้าย รถมา ข้ามถนนอ้าย ปลาเยอะแยะ เมืองปลาเนาะ ปูก็มีนะคะปู ร้านขายปู ตลาดปูพร้อมมีปลา มีปู มีหอย ก็ปูใหญ่ๆ จะพาไปย่างทางพี่ค่ะปลาหลาย ตลาดปลา อันนี้ร้านขาย ปลาย่างนะคะปลาย่างกับอ่า กุ้ง ปลาหมึกหอยมีทุกอย่างย่าง หอมน่ากินทั้งนั้นเลย หอมหอม โอ้กำลังย่างใหม่ๆ เป็นยังไงคะน้ำลายแตก <laughs> ออกข้างนอกกับคุณนายนะคะมื้อนี้เนาะ อากาศไม่ค่อยดีค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งร้านขายปูใหญ่ที่สุด ในอ่า ตลาดปลาเนาะตลาดปลาชื่อตลาดปลา
寺泊
เทราดงมะลิเออเทราดงมะลิเพิ่นว่า ของกินหลาย อืมนี่ก็น่ากิน ย่างหอยก็มี อืมหอยก็มีปลาสะบะก็มี เบิ่งข้างในกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่หอยหอยปลาเตะ ปลา โอ้ร้านปูเดี๋ยวพาไปเบิ่งปู อันนี้มีปลานี่ขายนำพี่น้อง ปลาอิหยังกันล่ะ อ่า มันชื่ออิหยังล่ะปลาไหลปลาไหลทะเล ปลาไหล
อานาโก
ถ้าอานาโกะ
อ่า
อานาโกะเพิ่นว่า เห็นบ่เนาะอานาโกะ
อาจิปาตู
ปลาอานาโกะ อันนี้ปลาทู
สบะสบะบะอะไรนะบางแสนนะบางแสน
ซาบะ อ่าซาบะ
บางบางแสน
อืมบางแสนก็มีขายเพิ่นว่าโอ้ปลาหลายอันนี้เขาจะขายทั้งสด
อันนี้ฮกเกะ
ฮะ
ฮกเกะ
อันไหนฮกเกะโอ้
ฮกเกะฮกเกะฮกเกะ
ฮกเกะเพิ่นว่า เห็นบ่เนาะพี่น้องฮกเกะ ฮกเกะ
อันเนี้ยหอยนางรม
หอยนางรม
อันเนี้ย ホタテ
หอยกุไล อ่า มีหอยมีกุ้ง อืม เห็นบ่โอ้ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งปูมามาทางพี่ปูก็มีหลายหลายพี่น้องเอ้ยเออมัน เห็นแล้วก็น้ำลายแตกเนาะ <laughs> อันนี้ร้านขายปูนะคะเด้อ ก็กำลังเลี้ยงปูอยู่ ราคาก็ บ่แพง
はい。
อืมこれ一個は四四百円
うん、そう、よんひゃくえん。
โอ้ ยพูดล่ะปลาไอ้ปูเนี่ยเห็นบ่นี่โตหนึ่งโตละสี่ร้อย สามร้อยก็มีพี่น้อง
これを今日みっつ入ってせんえん。
อ๋อมีจือ あれは千元อ๋อ三千元も一番美味しいわ
うん。そうそうそう。美味しい美味しいのはやっぱ大きい方がいい。
うん大きいの方美味しいเพิ่นว่าพุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปเบิ่งโตใหญ่
うん。で、今度ほら、これがみっつで
อ๋อ
さんぜんえん。
ครับอันนี้สาม千元เพิ่นว่าเบิ่งเห็นแล้วก็น่ากินเนาะเบิ่งคนขายปูโอชิ
うん、美味しい美味しい。
<laughs> แซ่บวะแซ่บ
うん、
แซ่บ
うん、オッケーオッケー。セーフ、
แซ่บ <laughs> โอเคไทโกะว่าแซ่บ แซ่บแซ่บ
セーフ、セーフ。
แซ่บ
美味しい。
<laughs> โอชิ อาริกาโตเนะ
オッケー。はいよ。
นี่ คนขายคนขายปูก็ใจดีดีนะเว้าแซ่บพุ่นเด้ <laughs> อันนี้แพงที่สุด อันนี้แพงที่สุดเอออันนี้ตัวนี้แพงที่สุด แพงที่สุดนะคะเด้อตัวละ ตัวละอหย่างก็ละสองพันแปดอันนี้ ส่วนมากคนญี่ปุ่นจะกินปู ปูต้มแล้วนะคะปูต้มแล้ว แล้วแต่เฮาสิกินน่ะเนาะ เขาขายเขาก็สิใส่ถุงสิล่ะค่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงให้ อ่าเอากลับไปกินบ้านเนาะ คนขาย ลูกค้าก็มี อ๋อสิพาไปกินทางไหน เป็นจั่งใดกันคะพี่น้องน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะปูเนาะราคาก็บ่แพงอืม มื้อนี้ข้อยสิพาไปเจ้าไปซิม ซิมทางนี้มาทางนี้ ทางนี้มีหยังแหน่มาเบิ่งกันนะคะบัดนี้ก็จะมีปลา อ่า
ไปนู่นไหมไป
อืมไปข้างนอกเออคนคักๆเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนอกนะคะตลาดปลามีของกินเยอะแยะอันนี้จะเป็นพวกของแห้งของดิบอันนี้โนริ ขาย อืม อันนี้จะเป็นโนรินะคะโนริ โนริให้เฮาเนี่ย อ่ากินเออ เดี๋ยว เอาอันนี้เขาเป็นโนริเนาะโนริร้านโนริอ่าเอาลองกินมั้งเนาะ
これわさび。
อืม
これわさび。
โคเรวาซาบิเพิ่นว่ารสชาติวาซาบิก็มีอืมแซ่บโนริสดๆนะพี่น้องเขาจะมาเฮ็ดกินกับข้าวเนาะอืมฮะอืมเอาเอาอันนี้จะเป็นอ่านี่อย่างบ่ล่ะโอ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอ่าปลาหมึกโตปลาหมึกดองค่ะเนาะ
ホタルイカ。
เออโฮตารุอิกาผันนะโตน้อยๆปลาหมึกโตน้อยๆเดี๋ยวสิลองกินให้เบิ่งนะคะอืมรสชาติมันก็เค็มๆเนาะอืมเค็มก็ยังปลาแดกเลย <laughs> เค็มก็ยังปลาแดก
ああ、
อืมลุยกะ
ああ、やらばんな。なお。
อืมเราออกไปดูข้างนอกกันนะจะเดี๋ยวพาออกไปเบื้องร้านข้างนอกเนาะแบบนี้เนาะอืมอันนี้จะเป็นหอยหอยอ่าหอยยังอ่ะ
なお。
อืม
いいよ、柔らかくない。
อ่าหอยอ่าอหย่างเอ้ยบ่เป็นหอยไข่
じゃあ、これもっぱら。
<laughs> ไข่ปลา
ないよ。
อันนี้ไข่ปลานะอืมแซ่บทิชชู่บ่มีบ่กินของเขาอย่างเดียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะย่างออกมีร้านขายของฝากอันนี้ปลาแห้งพวกปลาแห้งอันนี้ถ้าอ่านี่ก็จะเป็นของทอดของทอด
絶対喋るよ。
อืมจ้ะออกมาเบิ่งข้างนอกคือตลาดไอ้เนี่ยนี่จะเป็นปลาแห้งนะคะปลาแห้งปลาแห้งน่ากิน <laughs> ปลาแห้งเนาะปลาแห้งคล้ายๆกับพวกที่ว่าเก็บไว้กินโดนๆเออ
イワシ。うめえんだろうな。
อ่ะเดิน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 กันไปเนาะย่างมื้อนี้อากาศดีนะขนาดนี้ก็ได้เบาๆนะคะหนาวเบาๆสามองศาเวลาเว้าออกควันออกจากปากทูๆแล้วบัดนี้โอ้ยบัดนี้อืมข้างในก็เป็นปลาเป็นปูเอาเบิ่งทางนี้นะมันจั่งสิชัดเนาะอืมย่างไปเรื่อยๆคนขายก็ขายฮ้องเอิ้นลูกค้า <laughs> ร้านอังโกะก็มีนะคะเป็นจั่งใดม่วนบ่พามาย่างตลาดปลามื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีมื้อนี้ฮะเออเอาซุปปุเอาเด้อ
いいよ。
どうぞいらっしゃいませ。カニ汁。
อ่า
一杯。
一杯いる
はい、ひゃくえん。
ひゃくえんね。はい、ひゃくえんです。อ่ะพี่น้องมากิน
はい。
のもう一個いるんじゃない？ゆうちゃんとみーち
อ่าคนละอันเหรอもう一個一つね。
ラーメンとしたって、うん、全部言うに言っていくって言って、弁当なんよ。
すいません。もう一個です。
そういうようにいけるの。
うわ、
でもあればいいかね。うんうん、はいよ。
もうヒーロー。
はい、ありがとう。
うん、
あ、
足りるかね。 <laughs> はいよ、ありがとう。
あ、
やるのにまた袋がねば悪いしさ。
熱い熱い。อันนี้น้ำซุปปูนะคะ เอาไปตรงนู้นคนก็จะมากินอ่าน้ำซุปนะเวลาห่อนๆเขาก็จะกินซุป
ゃん。なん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 。
น้ำซุปปู
誰か
แม่
よ。
座る場所ないนั่งบ่ได้นะคะฝน
箸割って。
อ่ะห่อนแล้วแม่เป่าให้ แม่เป่าให้นะ แม่เป่าปูให้ เออปูฮ้อน
ありがとう。
อากาศ
見た、スープ飲む、スープ飲む。
เย็นฮ้อนๆก็กิน เย็นก็กินปูนะคะซุปปู มาเด้อมาสดน้ำฮ้อนๆนำกันอ่ะมีจากอีรู้เนาะเดี๋ยวก้าตังเป่าให้
スープ飲む、スープ飲む。スープが飲む。いいよ。いいね。
แซ่บฮ้อหนาวหนาวกินฮ้อนๆอ่ะมีจัง
スープ飲む。
暑いからスープ飲んでスープ熱い熱い
あとで。
後でฮ้อนแห้ง
อืม ทีนี้ไม่มีนะก้าก้ามแล้ว
熱いよ。
ฮะ
ไม่มีแก้มแล้ว
ไม่มีหายหมดแล้วผอม <laughs> กินหลายๆฮ้อนพี่น้อง กินบ่ได้
オッケー。オッケー。
อืม
赤い、
แซ่บเมื่อสิกินปูให้เบิ่งเนาะซุปปูวากาเมะก็มีนะคะวากาเมะก็มี
赤い。
さあ、いらっしゃいどうぞ。
อืม
スープ飲む。
スープまあた
はい、ご利用どうぞ。
熱い
いかがでしょうか。はい、召し上がり間違いどうぞ。
最後ねขาปูอืม
ゆうちゃんはカニが食べれないのです。
<laughs> ฮ้อนแฮง
ここには魚だ、
อืม
食べれない。スープにのっけない方がいい。
เนื้อปู
はい、いらっしゃい。はい、どうぞ。
เนื้อปู
さあ、牡蠣の美味しさも出てますよ。どうぞいかがでしょうか。いらっしゃいませ。
うん。
แซ่บ
はい、どうぞ。
ราคาบอกแล้วนะร้อย
อุ่น อุ่นขึ้นมา อุ่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ถ้วยนี่ก็ถ้วยละร้อยเยนนะคะเนี่ย ทุกคนก็สิมากินปลากินน้ำซุป แต่ละคนซื้อออกมา มาเอ่อ
いい、やめろ。
กินอีกะเนาะอยากกินอีกะ
黄色い歯だよ。
อ่า อ่าเอาสี่ร้อยก็พอเนาะ ร้านอีกะนะคะมันนี้
どれ、あ、グア
อ่า
Plant our price.
あ、これ
よんひゃくえん。
よんひゃくえん
だって一回一個。
いっこです。
そうです、そうです。
はい。ああ、先つけて。はい。
あ、食べます。
はい、今食べます。ซื้ออีกะเนาะโอ้ยบางร้านอีกะเห็นบ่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 พี่น้องน่ากินทั้งนั้นเลย ราคาก็
食べたい。
อ่าสี่ร้อย
自分も食べな。自分したい。
สี่ร้อยสามร้อยก็มี
あら、どれエビどの買ってよ
เนาะ ก็
欲しいの？
น่ากินทั้งนั้นเลยโฮตาเตะก็มีหอยก็มีกำลังย่างหอยอยู่จ้ะ <laughs> หอยย่างก็มี
あ、そう。
อ่า
エビのこれも一個。ないよ。
ได้แล้วเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งนะคะเด้ออีกะไก่ย่าง
エビもだよ、エビ。
เอบิหมอโอ้ยกุ้งก็มี กุ้งกับเอบิ อันนี้เป็นอีกะ เอาข้างนอกก่อนพี่น้องเอ้ย กินตรงนี้ ถ้ากินตรงนู้นน่ะกินบ่ได้ เนาะ มิจะมดแต่袋袋持ってお母さんจะถอด อ่า
いいよ。
อุ้ยปลาหมึกใหญ
いやー、テープテープタントットット。
่ อ่า
いいよ、いいよ、いいよ。
ปลาหมึกใหญ่ใหญ่กินให้เบิ่งนะคะเด้อ มาเด้อผู้ใดสิกินปลาหมึกโตใหญ่ๆนำกัน <laughs> อืม
そう
อืม อืม
あれ。
อืมแซ่บ
あ
わかんない。
さあ、ゆうみーちゃんも。
โตหนึ่งโตละสี่ร้อยห้าสิบเยนอืมครับ
ゆうちゃんとこっちで人にぶつかる。
กินหนวดมันก่อน <laughs>
いや、ちゃんと。
ค่ะ อืมอืมเหนียว อืมนี่จังกินกุ้ง กุ้งกิน อืมโอเคบรรยากาศอะหนาวหนาวหนวดบักใหญ่โตโตบักโตบักโตบักเอฟอืม
聞こえない。
มันเหนียวพี่น้องมันโตใหญ่แต่มันเหนียวอ่ะมันกินยาก <laughs> อืม
はい。い、
บ่มีน้ำจิ้มแบบบ้านเราเนาะอืม
カニ。
อืมแซ่บค่ะ
ない。
食べ物。
จ้า
食べ物。
食べ物。
だから食べ物。
เออให้กินกลางก่อน
なんでしょう。
コーン、
ปลาหมึกเขาเอิ้นปลาหมึกอืม
トウモロコシ。
อืมแซ่บคำบักใหญ่โตเดียวกินก็มันก็บ่เบิดเดะโตใหญ่
食べたい。
わからない。
อืม
食べたい。ポテトですよ。
ยูจังก็สิกินกินนะคะอา <laughs> กินยากมันโตใหญ่เนาะอะอืม
もう落ちるよ、もうすぐで。
อืม อืม
うん
แซ่บ
うん。
เนาะโอชิแซ่บแซ่บอืมผมเข้าปากพี่น้องเอ้ยผมก็เข้าปากอืมอืมอืมคนเออคนญี่ปุ่นมันกินได้เนาะคำใหญ่ๆมันก็กินอืม
何これ。
มื้อนี้เป็นไดม่วนบ่พามาย่างตลาดปลาอืมอือมีกุ้งมีหอยมีปูมีปลาอืมเดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปหม้องใหม่ตลาดปลาเขาเอิ้นตลาดปลาอืมพวกเฮ็ดซาชิมิพวกเฮ็ดร้านอาหารเขาก็จะมาซื้อ
ああ、だいだい
มาซื้อปลาแถวนี้แหละค่ะ
だい。
จะเป็นร้านใหญ่เลยซื้อกลับไปไปขายก็มีสั่งเอาก็ได้แล้วก็ซื้อไปกินก็มีทุกอย่างน่ะค่ะเปิดทุกทุกเปิดทุกๆวันน่ะเนาะตลาดที่นี่เปิดทุกๆวันน่ะค่ะแต่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์คนจะคนจะมาคนจะมาหลายก็แต่ว่ามื้อนี้ฝนอากาศบ่ค่อยดีก็เลยบ่ค่อยมีคนมาปานใดมื้อเนี้ยเนาะกินให้หมดเสียดายอืมยัดมันเข้าไปอืมบ่ฟัง
じゃあ、お父さんに言うな。
うん。あ、ツーラ。
食べて
通ね、いらない、いらない。
อืม
水飲みたい。
แล้ว <laughs>
どうต้องสิ
จ้าค่ะ
はい。
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปไสสิลงคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ม่วนม่วนกับตลาดปลาเนาะคึกคัก
ねえ。
อาหารซี food แต่มันจะบ่มีรสจิ้มแซ่บๆแบบบ้านเราแต่ข้อยสิซื้อกลับไปเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ดบ้านเรานะคะเนาะมื้อนี้ก็ฝากผลงานติดตามแหน่นะคะเนาะเดี๋ยวสิมีโอกาสพาไปหม้องใดหม้องใหม่ก็สิลงคลิปให้เบิ่งใหม่นะคะมื้อนี้ลาไปก่อนกับคุณนายเมียญี่ปุ่นบ้านนอกค่ะค่ะสวัสดีครับพ้อกันใหม่นะคะคลิปหน้าขอบคุณนะคะที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ไปมื้อหน้าพ้อกันใหม่นะคะเนาะบ๊ายบาย
バイビー。